ราคาสินค้าราคาค่าเช่าร้านค้า ในพื้นที่บริเวณงานผมก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าไม่มีนโยบายให้ขึ้นราคา เราเคยให้เขาเช่าอย่างไรนะครับ ไม่ว่า ผู้จัดจะขาดทุนกำไรยังไงผมบอกเขาว่าไม่ให้ขึ้นราคา ให้ยืนราคาเดิมไว้เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ และพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ให้ประหยัดที่สุดนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้
จะปลุกเศรษฐกิจได้ไหมครับ
ผมคิดว่าได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าคนเคลื่อนไหวเงินก็เคลื่อนไหว ถ้าคนเคลื่อนไหวเงินก็เคลื่อนไหว มันจะมากจะน้อยก็อยู่ที่กำลังซื้อนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนเพชรบูรณ์ที่มีเงินยังมีอีกเยอะ เพียงแต่เขาในช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ได้ใช้ นะครับ ถ้าเกิด มีสินค้าดีๆ มีกิจกรรมดีๆ ที่เขาจะให้เขาใช้เงินเนี่ยผมคิดว่าเขาใช้นะครับเขาใช้คนเพชรบูรณ์ ก็มีความพร้อมที่จะใช้เงินอยู่ระดับ
เรื่องของ
ก็เชิญชวนนะครับ พวกเราชาวเพชรบูรณ์รวมทั้งนักท่องเที่ยวทุกท่านที่ผ่านมาในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 4 กุมภานะครับ ก็เชิญเที่ยวชมงานมะขามหวาน แล้วก็กลางวันท่านสามารถมาซื้อผลิตภัณฑ์ผลิตผล จากทางการเกษตรจากจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ กลางคืนก็มาชมมหรสพมาทานของอร่อยๆกันได้ ก็ลองดูนะฮะปีนี้เป็นปีแรกหลังจากเราผ่านโควิดกันมานะครับ ก็อยากให้มันคึกคักคึกคืนนะครับจะช่วยกันออกมาเที่ยวงานมากๆครับ